สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาแก้ปัญหา ต้นกล้า คอยืดคอยาวเกิดอาการเลื้อยป้ากิ๊กคิดว่าหน้าฝน ทุกคนคงจะเจอกับปัญหานี้นะคะ ของป้ากิ๊กก็เจอค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆได้ฝนตกติดต่อกันสามวันสี่วันต้นกล้าไม่ได้รับแสงแดดนะคะ เขาก็จะออกอาการเลื้อย ให้ดูค่ะ เห็นไหมคะเขาจะเลื้อยไปอย่างนี้ อันนี้ด้านนี้ป้ากิ๊กเอาออกแล้ว เอาออกไปปลูกใส่ถาดหลุมละ เราก็จะมาย้ายลงถาดหลุมแล้วก็แก้ปัญหาว่าจะทำยังไงก็คือปลูกลงให้ลึกลงไปหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะลึกจนมิดนะ ก็จะทำให้ลำต้นเน่า เอามาดูวัสดุที่เราจะใช้ปลูกนะคะ ของป้ากิ๊กก็จะใช้ขุยมะพร้าวสองส่วนนะ แล้วก็นี่ก็คือปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจากเปลือกมันสำปะหลังนะคะ กากนู่นกากนี่หลายอย่างที่เราไปซื้อมา ใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะ ใส่ขุยมะพร้าวสองส่วน แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็ล้างอีกสองสามน้ำ บีบเอามานะคะ บีบบีบบีบให้หมาดหมาดแล้วเราก็เอาอย่างเงี้ยมา สาเหตุที่ป้ากิ๊กล้างก็คือ เราอยากจะเชื่อมั่นว่าปุ๋ยตัวเนี้ย ปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ ว่าเขาเนี่ยจะได้ผลไหม แต่ป้ากิ๊กปลูกมาแล้วได้ผลก็อยากจะทำให้ทุกคนดู แล้วก็หลายคนที่ซื้อไปก็คงจะปลูกบ้างแล้วล่ะ แต่ถ้าไม่ทำให้ดู ซื้อไปเดี๋ยวเอาไปใช้ไม่ถูกทาง ก็จะโทษว่าปุ๋ยไม่ดี อาจจะมาจากการล้างตัวนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นป้องกันไว้นะคะ ก็คือล้างสารทนนินออกไปก่อนซะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่รู้ว่าป้ากิ๊กเทปุ๋ยอินทรีย์น้อยไปหรือเปล่า เดี๋ยวคลุกดูก่อนเนาะ ดูเนื้อดินก่อน ใส่มากกว่าได้นะคะ ถ้าไม่ขี้เหนียวนะ หนึ่งต่อหนึ่งก็ยังได้ค่ะ แต่ถ้าประหยัดก็ขุยมะพร้าวสองส่วน ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วน เดี๋ยวก็ถอดเสื้อซักละแขนเสื้อลากแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ข้างล่างยังไม่ขึ้น
เอาพลั่วมาคลุกว่ะ
หืมคลุกให้เข้ากัน
เอาพลั่วมาคลุกมือตกมาก
อ๋อพลั่วมันล้วงไม่ถึง มัน มันสู้มือไม่ได้หรอกพ่อ พลั่วตักปิ้นไปปิ้นมาสู้มือไม่ได้ ได้ขยี้ไปด้วยขยี้ขุยมะพร้าวด้วย เกาะกันเป็นลูกๆ คนทำเกษตรเนาะใช้อะไรก็ไม่เหมือนมือ กลัวเลอะก็สวมถุงมือเอาอย่างนี้แหละ ป้ากิ๊กนี่หมดถุงมือไปเป็นสิบสิบกล่องละ หมดซื้อใหม่ หมดซื้อใหม่ อ่า เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ข้างล่างไม่รู้ขึ้นมาหมดหรือยัง ป้ากิ๊กถ่ายคลิป ค่ำไปหน่อย เพราะว่านี่ไปกาดคำเที่ยงมาค่ะ ไปซื้อขุยมะพร้าวนี่แหละ กระสอบที่ซื้อมายังไม่ได้ตัด เพราะว่าหมดสุดท้ายแล้วเนี่ย พอหมดก็อยู่ไม่เป็นสุขละ ก็เลยชวนลูกไปกาดคำเที่ยงเพิ่งจะมาถึงค่ะ เชียงใหม่เวลาไปไหนมาไหนทีหมดเวลาไปสองสามชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน รถก็ติดค่ะ ร้อนมาก แต่ก็เป็นห่วงไม่ได้ทำคลิป เนี่ย
พอพอพอ
สลัวสลัวละ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ทีนี้ก็เราก็เตรียมถาดหลุมมาใส่ ทีนี้จะแนะถาดหลุมเนี่ย ควรจะให้เป็นหลุมใหญ่ๆหน่อยสำหรับที่เราจะเอาต้นกล้าลง เพราะว่าใช้ดินเยอะแล้วก็มีความลึกนะคะ เบ้าใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าเขาจะต้องแหย่ลงไปลึกๆ เราก็เอาดินใส่เข้าไป โกยเลยนะคะ ส่วนข้างล่างเห็นไหม โกยเลย ทำงานหยาบหน่อยนะคะ ถ้าทำเองก็ทำให้ละเอียดก็แล้วกัน ป้ากิ๊กสาธิตให้ดูเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยจะมีเวลาก็อย่างเงี้ย ป้ากิ๊กบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอสำหรับป้ากิ๊กนะคะ ขอสักวันละสามสิบชั่วโมงน่า น่าจะกำลังดีค่ะ วันๆทำงาน แป๊บเดียวมืดค่ำละ ไม่อยากให้มืดก็มืดเร็ว อ่า ทีนี้เอาแค่นี้ใส่ไปแล้ว กวาดไอ้ที่เหลือเราก็เอาออกไปเก็บ อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต้นกล้าของเราจิ้มขึ้นมาเลยนะคะ เอาออกจากดินเลย เนี่ยยาวเฟื้อยเลย ป้ากิ๊กก็จะปลูกให้ดูสักแถวหนึ่ง ก็คงไม่ปลูกหมดแหละ แต่จะเอาที่ปลูกเสร็จแล้วมาให้ดูนะคะ เพราะว่าเริ่มจะมืดละ
ปลูกสี่ต้นแถว
<laughs> คุณลุงนับหลุมเลย ปลูกสี่ต้น <laughs> นี่นะคะ เห็นไหม แย่ลงไปสักประมาณนี้ ให้เหลือคอตั้งอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเอาลงไปจนมิดนะ เป็นพวงเลยราก ดินสูตรนี้ร่วนซุย ไม่ต้องกลัวนะคะ ปลูกดีมาก อนุบาลต้นกล้าได้ดีมาก ปุ๋ยอินทรีย์กับขุยมะพร้าวเข้ากันดีจริงๆค่ะ เนี่ยถ้าเรากดลงไปอย่างนี้ยุบ เดี๋ยวเราก็เอามาเติมได้นะคะ เราก็เอามาเติมทีหลัง อย่างนี้หยิบมาเติมมาเติมอย่างนี้ให้เขาเต็มเบ้า เพราะว่าดินเขานุ่ม เขาก็ต้องยุบเป็นธรรมดาค่ะ อ้าวแค่นี้ คุณลุงบอกสี่ต้นแถมต้นนะคุณลุงนะ เป็นห้าต้นเนาะ <laughs> ริมริมนี่ชอบยุบนะ หลุมริมสุดเนี่ย จะยุบเยอะ อ่าเอาแค่นี้ เสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วเอาไว้ในร่มนะคะ สามสี่วันเขาก็จะตั้งจะฟื้น แต่ใครไม่ฟื้นก็คือเน่าไปเลย <laughs> เมื่อสักครู่นี้ปลูกลงไปป้ากิ๊กไม่เอาน้ำใส่ก่อน เพราะว่าดินมีความชื้นอยู่แล้ว ขุยมะพร้าวเขาเปียกค่ะ ไม่ได้ตากล้างแล้วก็บิดบิดบีบบีบมาเลย แล้วก็เอามาผสมกับ ปุ๋ยอินทรีย์ อ่านี่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาปลูกกลางคืน กลางคืนต้องปลูกผักก่อนนอน แล้วค่อยขึ้นไปอาบน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่อนปวกเปียก เดี๋ยวถ้าคืนนี้ผ่านไปเขาก็จะสดชื่น เพราะว่ากลางคืนอากาศเย็น ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาว ถ้าปลูกหัวค่ำอย่างนี้เช้ามาแล้วตั้งโดเลยค่ะ จะยกถาดที่ ใส่ลงไปแล้วได้สัก น่าจะได้สักสองวัน เนี่ยป้ากิ๊กแยกออกไปก่อนเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยที่แหว่งแหว่งไปเนี่ย เนี่ยแหว่งไปเนี่ยป้ากิ๊กเอามาใส่ตรงนี้ละ เนี่ยเห็นไหมคะ ได้สองวันสามวันกับวันนี้ แล้วก็มีต้นที่ตายอยู่บ้าง เอามาใส่ใหม่ เนี่ยที่ยังก้มๆอยู่นะคะ เนี่ย แต่อันนี้ใส่ได้สองสามวันกับวันนี้ละ สดชื่นแล้วค่ะ เนี่ย ยกหัวขึ้นมาแล้ว ถ้าจะตายก็ตายตั้งแต่วันวันแรกสองวันแรกก็คือยุบไปหมดแล้ว ถ้าอย่างนี้โอเคแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ เราเอามาลงถาดหลุมสักสี่ห้าวัน เราก็เอาน้ำแม่ปุ๋ยผสมอ่อนๆ อย่างที่บอกนั่นแหละคือหนึ่งต่อสี่ก็คืออ่อนละ เอามารดให้เขา ต้นกล้าก็จะแข็งแรง นะคะ คุณลุงส่องตรงนี้ให้หน่อยนะคะ อันนี้คือต้นกล้าที่แข็งแรงแล้ว เอาหยิบออกมาอีกต้นหนึ่ง อือหือมือ มือป้ากิ๊ก เดี๋ยวเอาใส่ลงไปก่อน อันนี้เป็น เป็น butterhead ค่ะ butterhead ป้ากิ๊กก็จะเอาลงถุงแล้วล่ะ ไม่ไม่ปล่อยให้โตกว่านี้ละ ใบจริงสองใบละ ไม่ได้หันหน้ามา อันนี้เป็นกะหล่ำกลมนะคะ กำลังสวย อันนี้เป็น butterhead อันนี้เป็น เคล ถ้าเป็นหยักๆข้างในนี่เคลใบหยิกนะคะเนี่ยใบหยิกแต่ถ้าเป็นทรงยาวๆจะเป็นเนี่ยลักษณะนี้เคลใบยาว ป้ากิ๊กปลูก
ไดโนเคล
แบบในไดโนเคลนั่นแหละเคลใบยาวนะไดโนเคลเคลใบหยิก ป้ากิ๊กปลูกไว้ตรงนั้นเยอะแล้วอันนี้มันเหลือค่ะเหลือตรงนี้ไม่เต็มถาดก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ ต้นกล้าก็จะอ้วนนะคะถ้าเราใส่น้ำแม่ปุ๋ยให้เขา นะรดให้เขากินบ่อยๆ ถ้าแบบเจือจางรดได้ทุกวันนะคะพอป้ากิ๊กไปดูร้านต้นกล้าเขาเขาบอกเขารดทุกวันเลย โอเคเนาะวันนี้แป๊บเดียวนะมืดค่ำละ แต่ก็ยังดีนะคะได้มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู ก็ดีใจละค่ำมืดยังไงก็ทันกันแล้วกันเนาะโอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เอา จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> ลืมค่ะลืมทุกทีเลยอ่ะ เพราะว่าถามมาทุกวันค่ะ เอฟ ซี ป้ากิ๊กขอดูรายการสินค้าหน่อยมีอะไรบ้างฮิวมัสขายยังไงคะขี้ค้างคาวขายยังไงคะเอาแคปหน้าจอนะคะใครเข้ามาใหม่ เอฟ ซี คนใหม่ๆที่เข้ามาใหม่แต่ที่จริงไม่ใช่คนใหม่แล้ว เอฟ ซี เก่าๆนั่นแหละเขาไม่ได้คอมเมนต์มา
ซุกเข้าไปใต้โต๊ะทำไมเนาะ
ไม่ได้คอมเมนต์มาเพราะว่าดูป้ากิ๊กมาสองปีสามปีแล้วแต่ไม่เคยคอมเมนต์มาเลยแล้วก็อยากจะรู้ว่าป้ากิ๊กขายปุ๋ยยังไงก็อาจจะดูคลิปไม่ครบเนาะไม่ครบก็ดูตามนี้กันแล้วกันนะคะเอาให้ดูละ
ไอ้ลายเนี่ยเปลี่ยนทันทีเลย
อืมเอาลายป้ากิ๊กนะ
ฆ่าทิ้งไปเลย
ยังไม่ได้ฆ่าทิ้ง ลายดูด้านนี้ลายก็คือยุพาลัยสองสี่เก้าเก้าให้ลูกให้หลานทำให้ถ้าผู้สูงอายุถ้าไม่ทำก็โทรมาหาป้ากิ๊กกันแล้วกันนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ อันนี้สินค้าอันนี้ก็ยังขายอยู่แต่ว่า ก็ช่วงนี้ไม่มีโปรโมชั่นก็ขายน้อยลงแต่ก็ยังได้อยู่ค่ะยังยัง ยังมีอยู่นะคะ TikTok ค่ะเข้าไปดูค่ะ แต่วันนี้มีสั่งฮิวมัสมาด้วยอีกห้าโลขายสองอย่างทั้งขี้ค้างคาวกับฮิวมัสนะคะที่ TikTok ค่ะกดเข้าไปที่ TikTok แล้วก็จะมีพิมพ์ชื่อร้าน Good View ไม่ใช่ Good View ละ Good One Store นะคะ Good One Store พอ Good One Store ขึ้นมาก็พิมพ์ต่ออีกว่ามูลค้างคาวก็จะขึ้นมานะคะมูลค้างคาวป้ากิ๊กก็ ค้างคาวเป็นตัวสีเขียวนะคะโอเคเนาะ เร่งไปหน่อยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ